เวลาที่ไม่มีคนเห็นความรู้สึกฉัน เวลาที่ไม่มีคนให้ความสำคัญกับฉัน เราจึงกลายเป็นคนมีปมที่เกลียดความรู้สึกนี้ เกลียดความรู้สึกไร้ค่าทุกครั้งที่แฟนไม่เคยเห็นความรู้สึกฉัน ฉันจะปี๊ดและฉันจะโวยวายเก่ง ฉันจะขี้น้อยใจ ฉันจะขี้หึง ฉันจะขี้งอแง ขี้งอน ขี้ประชดประชัน พฤติกรรมเราจะออกมาเลย เพราะเราเกลียดความรู้สึกนี้ มันจะดิ้น มันจะทนอยู่ไม่ไหว เราจึงมีพฤติกรรมตรงกันข้ามเพื่อต่อต้านให้เขาเจ็บบ้าง เพราะเราเจ็บอยู่ก่อนแล้ว เห็นไหม แล้วเรากำลังทำอะไรลูกอยู่วะเนี่ย และยังไม่เรียนอีก เชิงลึกมันมีลึกกว่านี้อีกนะ ถ้าไม่เรียนวันนี้จะเรียนตอนไหน รอลูก19 ขวบเหรอคะคุณน้ำฝน แต่มารอให้มันแก้ตอนนั้นอ่ะ บอกเลยแก้ยากแล้ว เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ลูกออกจากอกเราไปแล้วอ่ะ ออกจากอกหมายความว่าอะไร เขาไปมีสังคมของ